โอ้ เค เอฟ ซี มามาแบ่งด้วยอ่ะ ขอเลยขอเจเลยขอกินด้วยขอเจเลย
Okay.
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอาโอ
สวัสดีครับ
โอ้โหตัดผมใหม่รอเลยนะครับ วันนี้พ่อเอ็มจะไปธุระนะครับ ก็ฝากอาโอไปรับเด็กๆด้วยนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวอาโอไปรับน้องออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทให้นะครับ Okay.
ที่โรงเรียนนะครับ
ที่โรงเรียนนะครับผม
ต้องปลอมตัวเป็นพ่อเอ็มด้วยนะ รู้ไหม
<laughs> ปลอมตัวเป็นพ่อเอ็มหนึ่งวันนะครับ
ใส่แมสใส่แมสด้วยนะครับผมอ่า แล้วก็เดี๋ยวจะหยุดยาวแล้วนะครับ หยุดยาววันเข้าพรรษาเลยเนี่ยห้าวันเลยนะ หยุดตั้งแต่วันพุธเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อเอ็มก็จะฝากตังค์ไปให้เด็กๆคนละร้อยนะอาโอก็พาเขาแวะซื้อขนมร้านเดิมหน้าหมู่บ้านด้วยนะครับผม โอเคนะครับส่วนพ่อเอ็มเดี๋ยวจะซื้อ
Okay.
เค เอฟ ซี กลับมาฝากเด็กๆด้วยนะครับ รอติดตามคลิปหน้าด้วย เดี๋ยวคลิปนี้ให้โอพาไปรับเด็กๆ แล้วก็ซื้อขนมนะครับอาโอตัดผมต้องเหมือนพ่อเอ็มเลยนะอ่าไปรับขับรถดีๆนะครับ
โอเคครับ
ค่อยๆนะ ค่อยๆขับรถนะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับลูกด้วยนะ โอเคแล้วถ่ายคลิปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ซื้อขนมให้เด็กๆด้วยนะ เจอกันครับ
ครับผมแล้วอาโอก็มาถึงแล้วนะครับ เอากำลังจะเข้าไปรับน้องออมเล็ตนะครับผม โอ้พายุแรงมากเลยนะครับผม และแล้วก็ติดฝนนะครับผมไม่สามารถกลับบ้านได้นะครับ โอ้โห น้องเฌอเบ็ทตัวนี้เรียนอะไรบ้างคะ
เยียยอเยีย
สนุกไหม
เทคโน
น้องออมเล็ตล่ะถือสมุดอะไร หนังสืออะไรเนี่ย
ไซเอน
ไซแอนเหรอไซแอนคืออะไร
ไซแอนคือวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์โอ้โหพายุแรงมากเลยนะครับผม ไม่สามารถกลับบ้านได้นะครับ วันนี้พ่อเอ็มไปโรงพยาบาลนะฝาก
อ้าว
อา โอ ไว้
ไปทำไมอ่ะ
ไปหาหมอ
อ้าว
หมอเรียกไปตรวจพ่อเอ็มฝากอะไรให้รู้ไหม ไหนลองเดาสิ
ฝากขนม
ฝากซื้อขนมเหรอ ให้เงินให้งบเท่าไหร่รู้ไหมลองเดาสิ
ที่สิบบาท
ยี่สิบบาทเหรอคะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะครับผม
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เย้ เนี่ยตอนนี้ยัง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 หิวเลยท้องร้องอยู่
หิวเหรอโอ้ยน่าสงสารจังเลยนะครับฝนก็มาตก
อันนี้คือนกนะ
นี่คือนกนะครับมันทำยังไงได้ อู้บินเลย
บินแบบนี้
มันจะกระพือปีกด้วยเหรอคะ
ใช่ มันก็จะเหมือนนกเลยเหมือนนก
ไหนเอาขอลองเล่นบ้างได้ไหม เราจะลองปลานะครับผม
อย่าไปปาฝั่งนู้นปาฝั่งนี้
ว้าว นี่นะครับผม ลมแรงมากเลยนะครับตอนนี้ อาโอก็ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมานะครับกลัวเด็กๆจะไม่สบายนะครับ น้องเฌอเบ็ทก็เล่นกับพี่ออมเล็ตอย่างมีความสุขนะครับ เนี่ยครับผมอาโอกับน้องออมเล็ตแล้วก็น้องเฌอเบ็ทก็ติดฝนนะครับ ไม่สามารถกลับบ้านได้นะครับผม เด็กๆก็เลยอดกินขนมไปด้วยเลยนะครับโอ้โหน่าสงสารจังเลย นะครับผมสรุปฝนตกอาโอไม่สามารถพาเด็กๆออกไปได้นะครับน้องออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทก็เจอ เอฟ ซี นะครับผมมาวิ่งเล่นหลบฝนกันนะครับผม โอ้โห ออมเล็ต วันนี้เราคงอดกินขนมแล้วล่ะ
ไม่เอา
สงสัยได้เอาเงินไปคืนพ่อเอ็มละ
ไม่เอา
เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะเอาไม่สามารถพาไปได้ ออมเล็ตจะต้องอดกินขนมหนึ่งวันนะ
โอ้ยโอ้สารอดทนไม่กินไม่กินของคนอื่นนะ
แล้วเราจะกินของคนอื่นได้ไงมันไม่ใช่ของออมเล็ตอยู่แล้ว เรียกว่าอดทนไม่ได้มันคือสิ่งที่ออมเล็ตต้องทำรู้เรื่องไหมเนี่ย แล้วฝนมันตกเอาจะพาออมเล็ตไปได้ไงเราเนี่ยเห็นไหม
เอ้ยถ้าฝนมันหยุดตกแล้วอาโอไม่พาไปอ่ะ
มันหยุดตอนไหนอะหยุดกี่โมง
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มห้าทุ่มออมเล็ตก็หลับแล้ว
อืม
โอ้ยเด็กอดกินขนมนะครับอะไรอะอะไรในมือออมเล็ต
หมอผีให้มา
หมอผีเหรอ โอ้อันนี้ก็ เอฟ ซี ของพี่ออมเล็ตเหรอครับ
ไอด้า
ชื่ออะไรครับผม
ไอด้า
น้องไอด้านะคะโอ้
อีลิสอง
เด็กๆก็รอฝนนะครับไม่สามารถกลับออกไปได้
จะออกไปแล้ว
อยากไปแล้วเหรอหิวขนมไหม
หิม
หิวไม่ได้นะวันนี้อดกินขนมนะ
อยากไปหามาม่า
อ่ามาม่าเหรอให้มาม่ามารับไหม
ให้มาม่ามายับ
มาม่าไปไหนรู้ไหม
มาม่าอยู่ป้า
มาม่าพา พ่อเอ็มไปโรงพยาบาลไปหาหมอ คุณหมอไปตรวจท้องพ่อเอ็ม
หมอผีให้มาเดี๋ยวมาเปิดกันนะ
หมอผีหมอผีคือใครคะ
หมอผีก็คือดัก เออไม่ให้ผีเข้าใกล้พวกเรา
อ๋อ
แอะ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 
อะไรเนี่ย
ไม่ให้ผีเข้าใกล้ เนี่ย ออมเล็ตฮ่าฮ่าฮ่าออมเล็ตฮ่าฮ่าฮ่าไอด้าฮ่าฮ่าไอด้าฮ่าฮ่า ทีวีเอ่อกองพิทักษ์ศึกษาสู่เอ้ยกองพิทักษ์
นี่ของน้องไอด้านะครับผมระบายสีสวยเลย เฌอเบ็ทใครโทรมาเนี่ยเฌอเบ็ทดูเร็ว พ่อเอ็มหรือเปล่า
ไอ้ด้า
โอ้ เค เอฟ ซี
ไหนอ่ะขอดูหน่อย
ฮ่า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 
โอ้ เค เอฟ ซี มามาแบ่งด้วยอ่ะ ขอเลยขอเจเลยขอกินด้วยขอเจด้วย
Okay.
พูดดีๆค่ะฝนหยุดตกแล้วกลับบ้านนะ อ๋อ
แล้ว
บ๊ายบาย ปวดอ่ะชอบเอาหนี
โอ้นี่นะครับผม ฝนตกระหว่างทางกลับบ้านนะครับ อาโอก็เลยต้องให้น้องออมเล็ตและน้องเฌอเบ็ทนะครับอาบน้ำแล้วก็สระผม
เขียนไม่ต้องเปพา
ไม่ต้องแปรงฟันเหรอเดี๋ยวตอนต้องแปรงฟันก่อนนอนนะคะ พี่ออมเล็ตก็อาบน้ำเรียบร้อยนะครับพี่ออมเล็ตเช็ดผมเองได้ไหมเดี๋ยวต้องให้อาโอเช็ดให้
เอาเช็ดเอง
เช็ดเองล่ะ
Okay.
อยากไปหามามา
โอ้คิดถึงมาม่าไหม
อย่าร้องนะ
มาม่ามายังคะ
อย่าร้องนะ อยากไปหามามาแล้ว
มามามาแล้วเหรอคะ โอ้น่าสงสารจังเลย
อ่ะอาโอโทรหามาม่าหน่อยสิ
เดี๋ยวก็มาม่ากำลังมาแล้วขับรถอยู่ซื้อไก่
มาแล้วมาแล้วซื้อไก่ไก่
ไก่ อะไร
เค เอฟ ซี
ไก่อะไร
ไก่ห้าดาว
ไก่ห้าดาวหรือไก่ เค เอฟ ซี
ไก่ เค เอฟ ซี
ไก่ร้องยังไงไก่ร้องเจี๊ยกๆหรือเปล่า
เอ็กเอ็กเอ็ก
ไก่มันร้องกุ๊กกุ๊กหรือเปล่าใช่ไหม
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ไก่ อาโอก็ได้รับมอบหมายนะครับผมพีรกัดแห่ภารกิจนะครับจากพ่อเอ็มให้ไปรับน้องออมเล็ตแล้วก็น้องเฌอเบ็ทนะครับอ่าเด็กๆวันนี้อาโอ พาไปรับจากโรงเรียนมานะครับอาโอก็มีของให้นะเอาไปคนละหนึ่งอัน คนละหนึ่งอัน
เอาเอาโอให้ช้อนมาทำอะไรอ่ะ
อยากเด็กอยากรู้หรือเปล่า
อยากรู้
อยากรู้หรือเปล่าคะ
อยากรู้
อยากรู้หรือเปล่าคะ
อยากรู้
อาโอให้ช้อนไปถือเล่นค่ะ
เอ้า
เงาเงานี่ อู้มันคืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คอนเฟ ก คอนเฟก
คอนเฟกเหรอ โอ้ย
นี่กรอบมาก
เสียงยังไง
เพื่อนๆลองทำ
โอ้โหดังกรุบกรุบกรุบเลยนะครับผม นี่นะครับผมคอนเฟกนะครับ
เด็กยี่คนหนู ทำไมเธอไปกินของพี่ได้อะเธอ
แมว โอ้ย วันพี่เหรอนี่ใครเนี่ยเสียงรถอะไรอะ ไหนอุมา ใช่หรือเปล่า น้องเฌอเบ็ทก็ไปหาส่วนพี่ออมเล็ตก็จ้วงต่อนะครับผมโอ้โหทำหน้าตาฟินมากเลยครับผมอ๋ออ๋อหน้าตาฟินยังไงทำให้โอดูอีกทีสิ
อ้าว